ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง เจ็บช้ำทำได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
คนเหนือก็สวย
สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอูจะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง
ก็
เจ็บช้ำทำได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
คนเหนือก็สวย
สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอูจะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ จะไปทางเหนือจะไปทางใต้ จะไปทางไหนแล้วก็บอกอ้ายมา อายจะพาไปขึ้นสวรรค์ จะพาไปสุขด้วยกันก็อยากจะบอกว่าหนูเป็นคนในฝัน ถ้าบอกว่าชอบจะให้ทำไงอะความรักที่ให้หายไปอะมีแต่ความจริงใจที่ดีต่อใจของอ้ายแต่ต่อจากนี้จะไม่เป็นไรอะเพราะพี่จะไม่มีใครความรักที่พี่มีพี่ให้ไปหมดเยื่อใย
มัน
แล้วนอนจะไว้ไงดีวันนี้พี่ว่างทั้งวันหัวเช้าไปดูแลตกดึกเดี๋ยวพาไปแดนกระจาย
ก็ได้
แต่มองแต่ไม่ได้คลอง เจ็บช้ำทำได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
คนเหนือก็สวย
สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอูจะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง
ก็ได้
เจ็บช้ำทำได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
คนเหนือก็สวย
สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอูจะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ
อ้ายก็ได้แค่คุยแต่ก็ไม่ได้คองหรอกคงทำได้แค่มองก่อนถึงตัวจะแบบมีคนใหม่แต่ว่าอ้ายมีใจมันคงต้องรอก่อนมาถึงจุดนี้อย่าเพิ่งใจอ่อนรอกันนะอย่าเพิ่งใจฝ่อเสียใจอยู่ละอ้ายจะคอยปลอบเป็นพักตัวเด้อจะมาลองบอกหากสาวเหนือแต่ว่าอู้บ่เป็นคนน่าฮักล้นเหลืออ้ายไม่อยากอู้ลมแคนก็นึกถึงเจ้าตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นหัวใจที่ว่างอยู่ก็อยากได้ตัวมาเติมเต็มอ้ายก็กลัวผิดหวังเพราะตัวแฮนปันจ่ายเพราะตัวเดินไปทางไหนก็มีแต่คนฮู้ใจเพราะใจตัวคุยอ้ายก็บ่ฮู้ใครแล้วถ้าเป็นแบบนี้จะให้อ้ายทำไงอะว่าอ้ายบ่อยากอู้อยากอีอ้ายฮักจริงอ้ายบ่อยากปูอยากปี้เพราะความฮักตัวมันยาวไกลเป็นพันลี้ถ้าอยากสิจีบตัวให้ทำไงอะเบเบ้
ไอ้ เจ็บ ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง เจ็บช้ำทำได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
คนเหนือก็สวย
สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอูจะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจได้แต่มองแต่ไม่ได้คลอง
ก็ได้
เจ็บช้ำทำได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลอง
คนเหนือก็สวย
สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอูจะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ
ก็ได้แต่มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ